สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม
คุณน็อตมาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณน็อตในช่วงที่บวชอยู่ที่วัดป่าแห่งหนึ่งแล้วก็ได้เจอเหตุการณ์แปลกๆครับเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยย้อนกลับไปประมาณสักหนึ่งปีที่ผ่านมานี่เองถือว่าไม่นานนะ คุณน็อตมาพร้อมกับเรื่องผีวัดป่า มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่หกกับสายของคุณน็อตกันเลยครับสวัสดีครับคุณน็อต
สวัสดีครับ
ครับผมคุณน็อตตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับเนี่ย
เชียงใหม่ครับพี่แจ็ค
อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เลย
ใช่ครับ
อากาศเป็นไงครับที่นู่นโดยรวม
เอ่อมีร้อนอบอ้าวบ้างนิดหน่อยครับก็มีฝนตกบ้าง
มีฝนตกสลับกับอากาศร้อน
ใช่ครับ
นี่ตัวป่วยเลยเนี่ย
<laughs> ใช่ครับผม
<laughs> ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ครับ
เนี่ยฟึดฟัดฟึดฟัดแล้ว
<laughs> แพ้อากาศด้วยครับพี่แจ็ค
โอ้นะครับยิ่งต้องดูแลรักษาสุขภาพเป็นทวีคูณเลยนะคะ
ครับผม
เอ๊ะคุณน็อตกับผมนี่เราเคยคุยกันแล้วหรือยังครับ
ไม่เคยครับ
และปกติอยู่ที่นู่นเนี่ยติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
อ่าส่วนใหญ่จะย้อนหลังครับเคย
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังอืม
ใช่เคยฟังย้อนหลังจาก ขับรถจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ด้วย
โอ้โหนี่มาราธอน หกเจ็ด ชั่วโมงเลยนะ
<laughs> ใช่ครับฟังตลอดทั้งทางเลยครับ
<laughs> นะครับ
<laughs> เพลินดีครับ
เออนะอย่างน้อยก็ มันก็มีสมาธิในการขับรถเขาว่าอย่างนั้น
ใช่ครับใช่
อ่านะครับมาคุณน็อตมาว่ากันถึงเรื่องนี้เหตุการณ์ทั้งหมดที่จะมาเล่าต่อไปนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อหนึ่งปีที่ผ่านมาแน่นอนว่าชื่อของวัดสถานที่ตั้ง ละไว้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ
ได้ครับ
นะฮะผีวัดป่าตอนนั้นไปเจออะไรมา
ครับก็ก่อนอื่นเลยนะครับสวัสดีพี่แจ็คแล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับ
ก็ต้องออกตัวก่อนนะว่าผมเป็นคนพูดไม่ค่อยแบบ อาจจะไม่ smooth นิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ
ครับ ไม่เป็นไรแต่อยากจะบอกว่าคุณน็อตค่อยๆเล่านะ
ครับ ได้ครับผม
โอ้เดี๋ยวเราช่วยกัน
ได้ครับ
มา
เรื่องนี้นะครับก็เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะครับก็เป็นช่วงเข้าพรรษาเนี่ยแหละครับ ผมก็ได้ตัดสินใจที่จะไปบวชเนาะเพราะว่าเอ่อปีที่แล้วก็มีเรื่องของโควิดด้วยแล้วก็สามารถลาหยุดยาวได้นะครับก็เลยไปบวชที่วัดแห่งหนึ่งนะครับในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยแหละในภาคเหนือเนี่ยนะครับโดยวัดนี้นะครับลักษณะก็จะเป็นวัดแบบเหมือน อ่าวัดปฏิบัติธรรมนะครับผมวัดป่าใช่ครับ
วัดป่าทั่วไปนี่แหละ สงบสงบหน่อย
อ่าประมาณนั้นครับก็
เออเออ
ในวัดเนี่ยจะมีโซนที่จะเป็นโซนเงียบๆต้นไม้หนาๆนะครับก็ไว้สำหรับเอ่อ
ครับ
อยู่กับตัวเองดีกว่าผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
อืมอืมอืม
ครับโดยการมาบวชที่วัดนี้เนาะก็ต้องเตรียมข้าวเตรียมของต่างๆเตรียมตัวในการที่จะบวชเนี่ยคือต้องมานอนวัดเนี่ยสิบห้าวันนะครับก่อนที่จะบวช
ครับ
แต่ตัวผมเนี่ยพอดีติดภารกิจก่อนหน้านั้นก็เลยไปนอนช้ากว่านั้น
ครับ
นิดหนึ่ง
ครับ
นะครับ ก็วันที่เข้ามาที่วัดเนาะก็จะได้ทำการกรอกประวัติต่างๆนะครับพระพี่เลี้ยงก็จะเป็นคนอธิบายกฎระเบียบ ต่างๆให้ฟังว่ามีการ ฉันกี่โมงอะไรยังไงบ้างต่างๆนะครับแล้วก็
ครับ
อธิบายถึงกุฏิที่เราต้องใช้เพื่อทำธุระส่วนตัวนะครับ
ครับ
รวมถึง ก็ระหว่างที่เรากรอกประวัติอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
พระท่านก็ได้ยื่นกุญแจนะครับ
อืม
โดยกุญแจห้องเนี่ยเขียนไว้เลขว่าสิบเอ็ด นะครับเป็นเบอร์สิบเอ็ดเนาะ
อืม อืมอืม
หลังจากที่คุยกันที่หน้าวัดเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้ว หลวงพี่ท่านก็จะได้พาเราไป เพื่อไปที่กุฏิที่เราจะได้จำวัด
ครับ
ในระหว่างที่เราบวช
ครับ
นะครับ โดยระหว่างทางที่เดินกันไปเนี่ยก็จะเป็นการแนะนำสถานที่ต่างๆนะครับก็ภายในวัดก็ร่มรื่น
อืม
มากๆอ่ะ ตรง พอถึงโซนกุฏินะครับโดยโซนกุฏิเนี่ยก็จะเป็นอ่าโซนของพระที่จะบวชใหม่นะครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นของผู้คนปฏิบัติธรรม
ครับ
นะครับโดยในโซนที่เราจะนอนเนี่ยเป็นโซน อ่าป่าต้นยางนะครับโดยขนาดใหญ่มาก
อืม
ก็คิดว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่าร้อยปี
อือหือต้นยางต้นใหญ่ๆนะ
นะครับ ต่อต้น ใช่ครับ
เออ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 นึกภาพออกที่เชียงใหม่จะมีถนนเส้นหนึ่งที่จะมีต้นยางต้นใหญ่ๆเยอะๆ
อ่าใช่ครับต้นที่จะไป
เออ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 
อ่า ลำพูนนะครับ
อ่ะถ้าแถวถ้าแถวบ้านป้าแมวอ่ะ เออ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 ครับ
อ่าใช่ครับใช่ใช่ ครับผมโดยกุฏิแต่ละหลังเนี่ยจะเป็นกุฏิไม้นะครับ
เออ ครับ
ก็เอ่อเป็นกุฏิไม้สร้างใหม่แล้วครับแต่ก็ด้วยความที่มันเป็นไม้เนาะมันก็
อืม
กับความผุพังมันจะง่ายนิดหนึ่ง
ครับครับ
นะครับ อ่าโอเคโดยกุฏิต่างๆเนี่ยนะครับก็จะอยู่ใต้ร่มไม้
อืม
คือใต้ต้นยางแทบจะทุกกุฏิเลยแล้วก็เรียงรายกันไป
ครับ
โดยมีจัดเป็นแบ่งโซนๆนะครับ
อืม
ก็ พอ หลวงพี่ท่านมาส่งจนถึงหน้ากุฏิ ก็ได้ทำการนัดเวลา
ครับ
ว่าจะเจอกันอีกที่เมื่อไหร่อะไรยังไง
อืม
โดยที่ผมก็ได้เอาของใช้ส่วนตัวเข้าไปไว้ในที่กุฏิ
ครับ
ตอนที่ผมกำลังวางของอะไรต่างๆเนี่ยผมได้ ไปสะดุดกับกระดาษ
อืม
เล็กๆใบหนึ่ง
อืม
ที่ติดอยู่ตรงฝาผนังกุฏิ
ครับ
ผมจึงลองเข้าไปดูเพราะคิดว่ามันน่าจะเป็นของคนเก่า
อืม
ที่เขาออกจากกุฏินี้ไปแล้วก็อาจจะเขียนโน้ตอะไรทิ้งไว้
ครับ
โดยโน้ตที่เขียนที่ติดตรงฝาผนังเนี่ยคือเขาเขียนกำกับไว้ว่า ห้ามลืมสวดมนต์ก่อนนอนเด็ดขาด
อืม
ขอให้โชคดีสาธุ
ไอไอไอคำว่าห้ามลืมสวดมนต์ก่อนนอนเด็ดขาดคำเนี้ยแค่มันจบแค่ตรงนี้ยังพอเข้าใจได้นะแต่ผมติดใจคำว่าขอให้โชคดี
ครับ ครับ
เฮ้ย
ใช่ไหมฮะ
เฮ้ยเออเออเออ เออ
อันเนี้ยคือผมสะดุดมากแล้วมันสะดุดยิ่งกว่านั้นคือผมหันไปเห็นหนังสือสวดมนต์เล่มเหลืองนะครับพี่แจ็ค
ครับ เออ ครับ
เป็นแบบขาดขาดเก่าๆผมคิดว่าน่าจะอยู่มานานละ
เออ
วางไว้อีกหนึ่งเล่ม
ครับ
อ่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมต้องบอกไว้ก่อนว่าผมจริงๆผมเป็นคนไม่ค่อยได้ กลัว สิ่งลี้ลับมากเท่าไหร่
อ่า ครับ
อันนี้ดีกว่าแต่ก็ ก็ก็จากที่เห็นเนี่ยผมเลยคิดในใจว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่เป็นไรก็ได้
อืม ครับ
อ่าโอ้ย หมาที่บ้านหอน
อืมอืมจังหวะดีนะ
ใช่ครับ
เออเออ
แล้วก็เอ่อ ช่วงที่ผมคิดอยู่เนี่ยผมก็เออคิดว่าไม่เป็นไร
เฮ้ยได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วใช่ไหม
เออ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 
เราก็สวดมนต์ตามปกติก็คิดว่าเราก็คงสวดมนต์ตามปกติแหละตอนกลางคืน
เดี๋ยวนะคุณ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 น็อตแป๊บนึง
ครับ
แหมทีเงี้ยหยุดผมจะฟังเสียงน้องหอนซะหน่อยว่ามันเฮ้ย มันหอนเลเวลไหนอ่ะโอเคขออภัยฮะต่อตอนเนี้ยเราเห็นกระดาษแปะไว้ที่ผนังและหนังสือสวดมนต์เก่าๆอืมอืม
ครับ ครับผม อ่าฮะครับ แล้วก็คือในจังหวะที่เราเห็นเนี่ยผมก็คิดในใจละว่า ไม่เป็นไรหรอกมันคงไม่มีอะไรหนักนะเพราะว่า
ครับ
ในส่วนตัวก็คือเป็นคนที่ไม่ได้กลัว
ครับ
เรื่องลี้ลับมากมายอยู่แล้ว
อืม
นะครับ
อืม
แต่ก็ไม่วายครับก็วางพระไว้กับ เอ่อองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ผมชอบพกติดตัวเป็นประจำเนาะ
ครับ ครับ
วางไว้หัวนอน หลังจากที่เก็บของอะไรทุกอย่างแล้วผมก็เริ่มไปทำภารกิจต่างๆถึงรวมถึงการซ้อมขานนาคต่างๆ ประมาณอย่างนี้
อืม
ก็จะเป็นรูทีนอย่างเงี้ยไปในทุกๆวัน
ครับ
ก่อนนอนผมก็จะสวดมนต์ก่อน อ่าหลับเนี่ยหนึ่งชุดเป็นประจำอยู่ละ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสวดเมตตาหรือว่าอะไรต่างๆคือในช่วงจังหวะที่ก่อนที่เราจะบวชเนี่ยฮะผมก็นอนหลับสนิทมาตลอดเลยนะ
อืม ครับ
คือไม่มีอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นฝนตกฟ้าร้องหรืออะไรต่างๆเราก็หลับสนิทมาตลอด
อืม
เรื่องมาเกิดครั้งแรกนะฮะคือก่อนวันบวชหนึ่งวัน
ครับ
คือก่อนวันบวชเนี่ย ทางวัดจะมีพิธีปลงผมนาคในตอนเช้า
ครับ
พอเสร็จพิธีประมาณบ่ายๆก็ จะต้องกลับมาซ้อมขานนาค
อืม
คือเป็นพิธีการคือเป็น อ่าระเบียบกันตามปกติเลย
ครับ
ครับแต่วันนี้คือการเป็นการซ้อมขันนาคที่ อ่าเหมือนเข้มข้นกว่าในทุกๆวันเพราะว่าวันพรุ่งนี้ก็ต้องทำพิธีบวชแล้ว
อืม ครับ
พระอาจารย์ที่เป็นพระพี่เลี้ยงก็จะพยายามเข็นให้เราท่องให้ได้ให้ได้ให้ได้
ครับ
จนเลยเวลาจนล่วงเลยมาประมาณตีสองกว่าๆผมก็ได้กลับกุฏิเพื่อที่จะทำละทำธุระส่วนตัวต่างๆพร้อมนอน
ฮะ
เพื่อวันพรุ่งนี้ก็จะได้ทำเข้าพิธีบวช
ครับ
แต่กำลังจะเข้าห้องน้ำครับ
อืม
ผมได้ยินคนมาเคาะประตูกุฏิดังปังปัง
อ๋อ
ตอนแรกอ่ะผมคิดว่าเป็นนาคร่วมรุ่นที่จะบวชพร้อมกันเพราะว่าผมจะสนิทกับ
ฮะ ครับ
อ่าน้องๆนาคหลายท่านหน่อย เพราะว่าเป็นบวชกันเป็นกลุ่มๆผมก็เดินผมก็ขานรับว่าไงครับแล้วผมก็เปิดประตูออกไป
อืม อืม
แต่ในระยะเวลาที่ผมเปิดประตูออกไปเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะเกินหนึ่งนาที
ครับ
กลับไม่เจอใครเลย
อาหลังจากสิ้นเสียงเคาะ ถูกไหมแป๊บเดียวว่าไงครับแล้วก็เปิดเลย
ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่
เออเออเออ
อ่ะผมก็เลยคิดว่าเขาอาจจะเดินไปไหนแล้ว
ครับ
ผมก็เลยไม่ได้คิดถึงขั้นนั้น ก็เลยกลับเข้ามาอาบน้ำต่อ
อืม
พอทำธุระอะไรทุกอย่างเสร็จผมก็กลับมาสวดมนต์
ครับ
ที่ตรงที่นอน นะครับสวดเสร็จทิ้งตัวลงนอนไปได้ประมาณห้านาที
อืม
คราวนี้มีเสียงเดิน ข้างๆคือกุฏิผมจะมีแบบเหมือนชายคาเดินที่เดินขึ้นมาแล้วเปิดประตู
อ๋อ ครับ
ประมาณนั้นนะฮะ
ครับ
ก็จะมีเสียงตึง ตึง ตึง
อืม
และสักพักก็จะมีเคาะฝาผนังกุฏิปัก ปัก ปัก
ครับ
สลับกันไปประมาณนี้สักประมาณเกือบสิบนาทีได้
อืม
โดยในระหว่างนี้ผมก็ลืมตาละ และคิดในใจละ มันดึกมากละและคงไม่คิดว่าจะมีใครมาไม่ใช่คนละแน่นอน
ครับ
ผมก็เลยพยายามข่มตาหลับอีกรอบคราวนี้หนักกว่าเดิมอะ
อืม
มีเสียงเดินรอบกุฏิคือรอบกุฏิเนี่ย เราอะที่กุฏิที่มันอยู่ใต้ร่มไม้เนี่ย
ครับ
มันจะมีเศษพวก ใบไม้หรืออะไรต่างๆผมก็จะได้ยินเสียงตับแซบ
อืม
สลับกับปังปัง เรื่อยๆคราวนี้ผมจึง
ครับ
ได้ภาวนาจิตเลย
อืม
ว่าระหว่างการผมพูดเลยคือแบบคิดในใจ ระหว่างการบวชทั้งหมดสิบกว่าวันเนี่ย
อืม
ขอให้ผมไม่ได้พบเจออะไรถ้าเป็นสิ่งลี้ลับ
ครับ
หรือมองไม่เห็น ถ้าผมพบเจอผมจะไม่ผมอ่ะถ้าผมไม่พบเจอผมจะสวดมนต์แผ่เมตตาให้ทุกวัน
อืม
และจะทำบุญให้อยู่ตลอด
ครับ
หลังจากที่สิ้นที่แบบผมภาวนาจิตเนี่ย มีเสียงเดินเหมือนลงจากกุฏิตึบตึบตึบ
อืม
แล้วก็แสบแล้วก็หายไปเลยพร้อมกับตบฝาผนังที่หัวนอนผมหนึ่งทีปัง
อืม อืม
จังหวะนี้แหละครับข่มตานอนเลยครับ
ครับ
พอมาถึงเวลาที่เราจะตื่นตีสี่ครึ่งเอาเนี้ยก็จะเป็นปกติละผมก็ได้ทำและในทุกๆคืนของแต่ละวันเนี่ยครับผมก็ทำการสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอน ทุกๆวัน
ครับ
แต่สิ่งที่มันจะพิเศษที่สุดฮะ คือวันต่อมาครับ
อืม
วันต่อมา ผมกำลังจะล้มตัวนอน
ครับ
แต่จะมีคนมาเคาะผนังที่หัวเตียงผม
อืม
ปึ้ง
อืม
ผมได้เปิดผ้าม่านนะฮะ ตรงหัวเตียงจะเป็นผ้าม่านและเป็นหน้าต่าง
อืม ครับ
ผมแง้มออกไปดู แต่กลับไม่พบใครเลย
อา
ว่างเปล่า คราวนี้ผมก็เหมือนคิดในใจ เอาอีกแล้วเหรอ
อา
ต้องเจออย่างนี้อีกแล้วเหรอ
ครับ
สักพักครับ ผมก็โดนเสียงนี้อีกแล้ว ปั้ง
อืมอืม
โดนอย่างนี้ในทุกๆคืน ช่วงเวลาตีสี่ครึ่งตลอด
ครับ
จนมาถึงวันสุดท้ายครับ ที่อ่าเหมือนเป็นวันที่ก่อนที่ผมจะสึกเนี่ย
อืม
ประมาณสักสองสามวันแรก ไอ้สองสามวันสุดท้ายนะครับ ที่ผมจะสึก ผมได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาเอง แต่วันเนี้ยผมก็คิดในใจแล้วว่า ผมพยายามที่จะอ่าเหมือนอยากจับละว่าใครเป็นคนมาเคาะเรียกผมอะในทุกๆวัน
ครับ
ผมก็เลยตื่นก่อน วันนี้ผมตื่นก่อน
อา อา
อ่าฮะ แล้วก็เหมือนเหมือนเดิมครับ เวลาประมาณตีสามตีสี่
ครับ
วันนี้เคาะปั้ง
อืม
หลวงพี่ครับ คราวนี้แหละผมพยายามดึงผ้าม่านอย่างรวดเร็วเลยผมมองไป
อา
ไม่เจอสิ่งใดๆทั้งสิ้นเลยครับ
เดี๋ยวนะเคาะปั้งแล้วมีเสียง
หลวงพี่ครับ
เรียกเลยเหรอ
เรียกเลยครับหลวงพี่ครับ
เฮ้ย เออเออ
ใช่ คราวนี้แหละครับ ผมเลยเอาละ ไม่ได้ละคือตอนตอนเช้าคือทำวัดเช้าหรืออะไรต่างๆ
เออ อืม
หรือรวมถึง
ครับ
การกวาดลานวัดอะไรเสร็จ ผมถามไล่ถาม
อืม
พระที่ที่บวชพร้อมกัน
ครับ
ผมไล่ถามทีละคนแล้วถามจริงหลวงพี่ได้มาเอ่อมาเรียกผมในทุกๆวันไหมทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า
เออเออ
ไม่มีใครมาเรียกผมเลย
ครับ
นั่นแหละครับ <laughs> คือเรื่องโดยประมาณนี้ฮะ
อืม เดี๋ยวนะเวลาสมมุติผมถามเวลาที่ประมาณที่แน่นอนได้ไหมคุณน็อตว่า
ครับ ครับ
เสียงเคาะเสียงเรียกเนี่ย เขาจะมาช่วงไหนนะ
ประมาณตีสามครึ่งครับ ช่วงที่ก่อนจะออกไปทำวัดเช้าครับ
เนี่ยผมกำลังจะมองว่าเฮ้ยหรือว่าจริงๆแล้วอะถ้าเรามองสิ่งสิ่งเนี้ย
ครับ
เป็นผีเป็นวิญญาณเลยนะ
ครับผม
เขาไม่ได้มาหลอก แต่เขามาเรียก
ใช่
มาเตือนว่าเนี่ยจะใกล้เวลาไปทำวัดเช้า ใกล้เวลาที่จะต้องตื่นไปทำกิจของสงฆ์แล้วนะเพราะ
ครับ
เขามองว่าเนี่ยพระใหม่ อาจจะยังไม่มีวินัยอาจจะยังไม่รู้เวล่ำเวลาในการต้องตื่นกี่โมงกี่ยาม
ครับผม ครับ
ผมว่าเขามาดีนะ
ผมก็คิดว่าเขามาดี <chuckles>
เออเขามาดีเขามาดีแต่ในความรู้สึกนะตอนนั้นเนี่ยพระใหม่แน่นอนครับเรื่องของ ความนิ่ง เรื่องของอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมัน มันยังไม่แข็งแกร่งพออ่ะ
ครับ
ถูกไหมเรายังไม่มีโอ้โหเขาเรียกว่าศีลพอที่จะข่มใจที่จะไม่ต้องคิดว่าอ๋อสิ่งสิ่งนี้เนี่ยเขาเป็นผีเขาเป็นวิญญาณนะเขาคงจะมาขอส่วนบุญเราแหละเราไม่ได้นิ่งขนาดนั้นไง
ใช่ครับ
แต่เราจะ
ครับ
วิตกจริตว่า เฮ้ยใครวะ มาเคาะทำไมมาทำอะไรมาเรียกทำไมมันจะเตลิดไปตรงนั้นซะมากกว่า
ใช่ จริง ๆ ในทุกๆวันที่เวลาเขามาเคาะ
อืม อืม
ผมก็จะขานเรียก
อืม
"ครับผม ครับผม"
ครับ
ในทุก ๆ วันเลย ตื่นแล้วครับ
เออเออเออ
ลุกแล้วครับตลอดเลย
เออเห็นไหม
แต่คือเราไม่รู้ เราไม่เคยรู้เลยว่าสรุปแล้วเป็นใคร
อืม คือถ้าสิ่งสิ่งนั้นเป็นสิ่งไม่ดีอย่างเช่นเหมือนกับลมเพลมพัดเหมือนมีการปล่อยของมาที่เขาบอกกันว่าได้ยินเสียงเรียกหรือว่าได้ยินเสียงอะไรตอนกลางคืนนี่อย่าไปทัก
ที่มา ครับ
คุณน็อต น่าจะโดนบางสิ่งบางอย่างเล่นงานไปแล้วล่ะแต่เนี่ยดูเหมือนว่าเขาน่าจะมาปลุกดีๆแหละ
ใช่ ครับผม
เออนะครับนั่นคือเรื่องของผีวัดป่าผมว่านะด้วยบรรยากาศด้วยความที่เราเป็นพระใหม่
ครับ
เขาคงจะมาเนี่ยสิ่งที่เราทำให้ให้เขาได้อย่างเดียวคือการที่เราเข้าไปอยู่ในร่มกาสาวพักตร์
ครับ
เราไปศึกษาพระธรรมแล้วก็ที่สำคัญคือเราได้อุทิศบุญแผ่ส่วนกุศลในการบวชครั้งนั้นเนี่ยให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับ
ครับ
บุพการีของเราให้ได้รับไปเต็มๆถูกไหมเอ
ครับผม ทุกวันนี้ผมก็ยังพยายามทำบุญให้
อ อืม
ให้กับที่ ที่บอกกับเขาตลอด
อืม อืม
ว่าจะทำบุญให้ อะไรงี้
เออนะครับอย่างน้อยก็นะได้ความสบายใจนะคุณน็อตนะ
ใช่ครับ ครับผม
และอยากจะบอกว่าคุณน็อตเล่าดีนะ
โอ้ ขอบคุณมากครับ
เอ อนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจในตัวเองได้เลยนะคุณน็อต
ครับ เดี๋ยวไว้มี
โอเค
มีอีกหลายเรื่องเลยครับ พอดีผมทำเป็น organize ครับ มันได้ไปนอนที่ต่าง ๆ บ่อย
เอาจัดมาสิสะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อทีมงานมาได้เลย
<chuckles> เดี๋ยว ได้ครับ ได้เลยครับผม
นะโอเคคืนนี้ขอบพระคุณคุณน็อตนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้ว อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ